ผู้พยาบาลหมู่ใดคือขี่ให้แต่พี่น้อง
หมูนี่ละ
ห่วย
พี่หมายเจ้าคือบ่เอิญเอาเมียนะพี่หมาย
แม่นบ่เนาะ พยาบาลหมู่ใดล่ะ มาเบิ่งเมียเจ้าเด้อพ่อผู้ใหญ่ หมู่แปดโอ้ย
เออผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนั่นล่ะเมียจำบ่ได้ เออ
เอามันมาหยังก็ครับผมคือจังเอิญคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นสิมาเซ็นสัญญาจ้างหมอลำปีหน้าจะได้
เอากันนี่แล้วเมียพ่อใหญ่ใหม่แม่สิมาจ้างหมอลำได้นี่
เมียผู้ใหญ่ไม้ผู้ซอยไม้ไอ้ผู้ใหญ่บ้านไม้
เออ
โอ้มาจ้างหมอลำดิครับ
พุ่นละเนาะ
โอ้ยแต่โทรมาคือจังเว่าเสียงคือจังอันแม่ลูกไอ้คือจังอันผู้สาวสำน้อยสิพี่น้องเสียงจ้าจ้าพี่
เอา แม่จ้างค่ะแม่จ้าง
ปัดออกป้าคือยังงูเหลี่ยมกินหมาเลย
โอ้ยจะมาเว้าดีแท้เนาะ แม่นสำนักงานอีสานภูไทยบ่เดียวนี่
แม่นนี่แหละครับผมสำนักงานอีสานภูไทยขวัญใจเพชรโพนทองครับผม
นี่ตีเขาซานักซาหนาว่าลำดี ดี
อีลีบอกครับ
เออลำมวนมวนสมบอก
แม่นแล้วครับ
เอ้ย อันพ่อหัวหน้าอันสูนั่นนางย่าเต็บเสพมันบอก
ไว้ บเกียวเด้อค่าตัวมันนี่บเกียวเด้อบอกกับเราโหเด้อ
โอ้ยรออยู่หยอกซื่อๆดอกเออเรารอตัวพ่อหัวหน้า
โอ้รออยู่ครับ พระเอก ในตำนานพระเอกตลอดกาลสินชัยเพชรโพนทองคนเดียว
เออ พระเอกในตำนานเท่าตลอดกาลผุดตัว
แค่นี้
เฮ้ย
จ่ายค่าตัวยากยากก็อยากบอก
ติ เอาติ
จ่ายค่าตัวยากยาก
เฮ้ยย่าแม่ไปจ้างแม่คือจ้างสดอยู่
ห่วยจ้างสดจ่าย จ้างสดจ่ายไหลให้ลูกน้องซ้ำนี่
เฮ้ย เป็นจังสั่นสมบังว่าหนาสูอ่ะ
เราเอาเงินไปเฮ็ดนาอยู่
<laughs> สปอหนาเง่าเตียบเสียบอยู่นี่ล่ะเนาะ
เอามือนี้มาจ้างหมอลำ
มาจ้างมาเหตุสัญญายังว่าสิเป็นบุญบั้งไฟสันเด้
ก่อนสิเซ็นสัญญากันมือนี้ผมมีศิลปินมาแนะนำเพื่อคุณแม่เจ้าภาพถือใจสันดิ
ติ โอ๊ย ปากเสือ คุณแม่พะนาง
ก็ เอา ไม่เอิ้นคุณแม่เอิ้นจังไดครับ
ไม่เห็นเขาเอิญติ
เอิ้น
เอ้ยครับ
ว่า โอ้ย
สัวคัก
แต่ยายอยู่บ้านข่อยยังบ่เฒ่าปานนี้
โอ้ยกูถอดเบิดได้คันว่าเอ้ยครับ
โอ้ย กะสั้นเดี๋ยวสิผ้าเอื้อยครับ มาพอกับพระเอกเสียงดีล่ำมวนหน้าตาก็ดีครับ
รอบอ
รอครับ
ใช่แท้
100%
บ่แม่นออกมาเนี่ย บิดแล้วแอวแล้วแอวไข่สิแตกเอ้ย
บ่มีแน่นอนครับศิลปินของเราชายแท้
ว่าเอามาเด้อ
100% ครับหญิงแท้ 100%
เออ กูก็ว่าแม่นแต่เป็นผู้ชายแต่หัวหน้าสูเนาะ
เอาบักลาอีไซล่ะ มานี่ในเร็วแม่จะพาเพิ่นอยากเห็นหน้าเห็นตา เป็นจังไดนี่ขนาดข้างๆนี่นี่ ไม่นะ
ของแท้ของแท้ว่าต้องห่วง ไปเอาไปตีบก่อนไปตีบไปตีบ
ลา ฟ้อนเกี้ยวอีแม่เพิ่นจักบาทเป็นหยัง
ว้าย ว้าย
มีมึงบ่เนี่ยคือจังงูเหลี่ยมสิกินหมาเถอะเนาะบาดนี่
เออเออ
คุณพี่กับยาสีเฮ็ดหลายครับศิลปินผมสิหำแข็ง
นี่เอา เฮ้ยมีหน่อยกินตามหน่อยเด้อลูกเด้อ
นี่ครับผม พระเอก
แบบนี้แม่จ้างแม่จ้างแม่จ้าง
รอบ่ครับ
รอ
เสียงดี
เสียงดี
พระเอกน้อย
พระเอกน้อย
นี่ขนาดพระเอกน้อยได้นี่ เดี๋ยวเด็กๆพระเอกไงสิออก
กู ใส่แท้บ่
สายแท้ 100%
ใส่กันน่ะมากูเบิ่งกันน่ะ พี่น้อง คันผู้ใส่แท้คันพระเอกแท้นะ คันจับของมันนี่มันสิตึงขึ้นตึงขึ้นเลย คันซุ่มกระเทยคือซุ่มเกย์นี่อ่อนแอแล แมนบ่ เออแมนเด้ ใส่ข่อยเบิ่งกันน่ะแม่งบัด พี่หน่อยกินตามหน่อยอีหลีพี่น้อง
อย่าทับถึกใครหำมันได้ใส่ลงหำมันได้ยังไง
เอาล่ะเอาล่ะแม่บ่ค่อยใส่เงินสดดอกแม่ใส่แต่ ของเจโอ้ของแท้
ป๊า ด
ขอบคุณครับ
เอาไปไว้
บอกลา
นั่นเลดกูไปแล้วเลดกูไปแล้ว
มีเงินมีทองปันนี่ เงินไหลแน่นอนเลยเฮาต้องมัดใจ
แม่โอนจ้ะแม่โอน
ล่อเอาคักๆเด้อบักลาเด้อ
โอนไวโอนไวลูก
ต้มเอาเลยบอกครับ
ฝากชื่อเสียงคณะเฮาไว้
ครับผม
เออไป
ล่ำเป็นบ่นี่
โอ้
ล่ำเป็นอยู่ครับ
ย เสียงดี
ฮะ
เสียงมวล
ตี
ห้องขึ้นแม่ยกเอาพ่วงมาให้
ตีเอารับให้แม่ฟังโอ้รับให้ใหญ่ฟังจักบาทกันน่ะ
ได้
ละอุกพ่อตายบ่อายเบา แนวอยากยันกระเทยเท่า
โอ้ย เดี๋ยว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 
โอ้ขอโทษนะ
บักหัวหน้ามันว่าจังไหน
โอ้ยเพิ่นว่า
มักผู้สาวตัวครับมักผู้
มัน
แนว
สาว
ว่าจังไหน
ผมมักกระเทยเท่าว่าสั้น
อ๋อ แบบนี้แม่จ้างแม่จ้างแม่จ้างตึบน้ำ ว้าย รอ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 
ซุ้มข้างล่างก็สิว่าอุ้ยอีปอบมึงก็สิว่า
แม่บ่ค่อยใส่ทองแม่ใส่ตะเพชร
ขอบคุณครับ
อุ้ย
เอาไปโลดแม่บ่เสียดายดอก มีแต่พระเอกบอก
โอ้ย ศิลปินของเฮาครับคุณพี่มีพระเอก มีนางเอกมีโตโกง
นี่ อุ้ยเอาอีนางเอกมาให้เอี้ยเบิ่งกันน่ะ
เอานางเอก จะเด้อ อยู่ใส่เนาะลาละ
มาสิผู้งามเนาะแม่เนาะ เดี๋ยว หยุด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 
สวัสดีค่ะแม่จ้าง
แม่จ้างมาแต่แม่มึงใส่กูยันลงหนีเด้
จ้างหมอลำจ้าแม่จ้างหมอลำจ้าแม่
หน่าฟัง
ล่า เพิ่นมาจ้างหมอลำโหนสิเซ็นสัญญามื้อนี้เอาบอกมวนๆได้อล่ะลำมวนๆเพิ่นฟัง
แม่ฟังก่อน
บุย หมอลำคนไทยซะด้วย
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
แมนครับผม
นางเอกหมอลำเหรอเนี่ย
โดยตรงครับ
ป๊าดหมุนให้แม่ดูหน่อย ปื๊ด สวยสำคัญ
วาย หญิงแท้ 100%
หญิงแท้
ครับผม
เขาปลูกเอาตินี่ขนนี่
วาย อีห่ามึงก็บอกว่าขนขาออกเนี่ย
สันนี่เขาเฮ็ดเอาเองสิ
โอ้ยอันนี้เพิ่นออกกำลังกายครับเพิ่นกำลังลดหุ่น
ใช่ค่ะแม่
อ๋อเขากำลังฮิตซิกแพคผู้หญิง
ครับผมเป็นศิลปินที่เข้าฟิตเนสบ่อยนะ
ใช่ค่ะ
หล่อ โอ้โห ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว พนะพนะ
พอเป็นซุ่มอยู่ข้างล่างข้างๆเวทีนี่
สิจ้างบ่แม่สิจ้างบ่
โอ้ย กันกูบ่จ้างกูมาแล้วกูจะสิไปหาคณะใดคณะอื่นก็เต็มเบิดแล้ว เหลียแต่นี่ล่ะอีสานผู้ไทยนี่ล่ะเหลียแต่ผู้เดียวนี่ล่ะ บ่จ้างกับบ่ได้ได้แม่ข่อยสิเอาอันข่อยสิเฮ็ดบุญหาผัวแจกข้าวหาผัวได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยสิเฮ็ดบุญจะเข้าหาผัวมื้อนั้น
เฮ็ดบุญมือนั่นล่ะก็หาผัวภายในมือนั่นเลย
เอา โอ้ยหามาเลย มาหากินง่ายเถอะ
เอากระแจกข้าวหาผัวเนาะ
<laughs>
ไม่ เฮ็ดบุญแล้วผู้ชายมาเต้นอยู่น้ำงาน ผีบ้าผู้ใดกะทางแจกไปแล้วข่อยก็ต้องเอาทุกคนมาเดางับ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  สั่นตัว
โอ้ย
ก็จังสีแมน
เอา คุณพี่เราอยากฟังเสียง sample จักหน่อยพอ มวน
เอ้ยมึงอย่าว่ามึงลองแตงโมของอีกินตลาเด้อ
เอามวนๆได้หรอ
สาววาริน สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา พนมอุป
โอ๊ ย กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
อย่างครับคุณพี่
ทุกรายเลยทุกรายเลย
ทุกไร่จังไหนครับ
ทรงกินตลามันก็ร้องกินตลาอยู่วันยังค่ำ โอ๊ย กูเบียนาย ฟังยาก
เอา
โมหาเนี่ย ไปเฮ็ดขันยาไปเฮ็ดขันยาเลย
สรุปสิจ้างมันบ่ครับ
ว่าจ้างกูสิไปเอาคณะใด
เอา
ไม่
จากแล้วห้าอยากเอาเพชรพินทองเนาะ
บ่แล้วไปเอาน้ำเหล้าโลด สิจ้างพุ่มพวงกูกับว่ากล้าไปน้ำเหล้า <laughs> เอาโลดนะแม่เนาะ มันจะคอยสีได้มวนเนาะ บ่มวนกับมวนบ่เดาบ่พ่อสีได้เดากับเดาโลด เห็นบ่นั่นอันไก่อุไรพรออกมันอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะดึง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 อะเด้งดึง
หัวหน้าเด้นั่นน่ะ
หัวหน้ากระจ้างเป็นหยังหุ่นกว่ามันองค์
โอ้ยเว้าเพื่อนหัวหน้า
นางเอกน้อยว่าสันนางเอกน้อยว่าสันออกมากว่ามันองค์มังกรออกมาหลอนห้องเพ
โอ้ยเพิ่นก็ดีปานนั่นล่ะ
เฮ้ยมาดีหยังวันคือองค์นี่
เอา อย่าไปหาเว้าเพื่อนเพิ่น
เฮ้ยพระเอกใหญ่พระเอกใหญ่พระเอกใหญ่แจ็คกี้ทวีพรแจ็คกี้ทวีพร
โอ้ยเพิ่นกับคู่ขวัญกันเนาะเออ
เฮ้ย ออกมาหนาเหี่ยวเต็บเต็บผิวกว่าเป็นก้อนไปขายทาน เฮ้ย
เอาละ เดี๋ยวสิบ่ได้ค่าตัวมื้อนี้
จ้างคือเก่าตักเฮ้าเอานักดนตรี
สู้ๆนะครับพี่น้อง ผมเล็กๆน้อยๆครับผมจากทีมงานอีสานภูไทขวัญใจเพชรโพนทองครับผมพ่อหอมปากหอมคอครับมื้อนี้อาจจะ
มาแม่มุกปอบสุยืนเฮ็ดอีหยังมุกผีบ้า
โอ้ไปเถอะ
ห่วยสุยางสุกะเบิ่งทางเบิ่งทางอ่ะนั่นเห็นบ่
ด่าคือยังคนเป็นโรคตับ
สุไปทางไหนสุกะมาน้ำกูนี่
ไปน้ำกันนะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณเสียงปรบมือครับผม เล็กๆน้อยๆครับตอนนี้นะครับผมอาจจะบ่เตรียมร้อยปานใดครับผมศิลปินลาป่วยเยอะนะครับผมเนื่องจาก อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับตอนนี้พิธีกร <laughs> ก็บ่สบายคือกันครับเอาผมบ่เป็นอย่างครับผมสนุกจนถึงวินาทีสุดท้ายครับผมแจ้งสว่างจังนี้จากกันเด้อพี่น้องเด้อเอาขอเสียงผู้มักบัวแน่